สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่มดพาทุกคนมาหา เมล็ดเกาลัดกันค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าต้นมันเป็นยังไง ไป นี่นะคะ เจอแล้วมาดูแล้วมาดูค่ะ มาดูค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเมล็ดเกาลัดที่เราจะมาเก็บกัน แต่อันนี้เมล็ดเล็กมากเลย เพราะตอนนี้เรามาสาย มันก็เลยเหลือแต่เมล็ดเล็กๆหนูปิดแล้วเหรอ ยังเนาะ โอเคไปดูกัน นี่อันนี้คือต้นมันนะคะ ต้นมันก็ใหญ่อยู่นะ ใหญ่มากเลยแหละ บางต้นเล็กบางต้นใหญ่แต่ถ้ายิ่งต้นยิ่งใหญ่นะลูกมันจะยิ่งโต นี่คือลักษณะของมัน ใบมันจะร่วงในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี่ค่ะ พอหน้าหนาวใบไม้ก็จะไม่เหลืออยู่เลย ค่ะ นี่ข้างในนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่แล้วนะใช้วิธีโดยการ เอาไม้แงะออกมาแต่หนู อย่ามือจับเหมือนวันก่อนนะคะ วันก่อน แลน่ามือจับแล้วโดนหนามตำเต็มมือเลย อันนี้ค่ะ ปกติมาหาคาสตาเนี่ยอันนี้คือภาษากาตาลา หรือภาษาสเปนคุณแม่ไม่รู้นะ เพราะโซนที่คุณแม่อยู่คือโซนนี้คนโซนกาตาลูเนียเขาพูดภาษากาตาลากัน เขาเรียกว่าคาสตาเยส อันนี้เก็บใส่ไปเลย คุณแม่ชอบเอาไปต้มกินหวานอร่อยมากเลยค่ะ นี่นี่นี่เจออีกเจออีกเจออีกอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ นี่กันนี่ค่ะ บรรยากาศ รอบๆนั่นคือต้นคาสตาเนี่ยถ้าใบสีเหลืองๆนี่คือต้น เกาลัดนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะ <laughs> นะหนูเฟลหาได้ไหมลูก อันนี้คือ เรามาสายไปนิดนึง ทั้งคนทั้งหมูป่า มาเอาไปหมดแล้วมากินไปหมดแล้ว อาทิตย์ที่แล้วค่ะ คุณแม่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เสียดาย เสียดายค่ะ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ อาทิตย์ที่แล้วหาเยอะ หาเจอเยอะมาก อาทิตย์นี้อาจจะเจอน้อยหน่อย แต่ไม่เป็นไร นี่ นี่ค่ะ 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 เดี๋ยวนะ อันนี้ นี่อีกเม็ดหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะ เมื่อก่อนตอนที่คุณแม่อยู่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ที่หาดใหญ่เขาจะมี เกาลัดขายเยอะใช่ไหมคะคั่วกับกาแฟ ตอนนั้นไม่มีตังค์ซื้ออุ้ยแพง แล้วทีนี้พอมาอยู่ที่นี่เขาบอกว่าที่นี่มีเกาลัดอู้ โคตรดีใจเลยฮะ ได้กินเกาลัดฟรีด้วย นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นี่ นี่แอบอยู่ในนี่แอบอยู่ในนี่ นี่ โยนใส่ตะกร้าไปเลย ไป ได้มานิดหนึ่งป้าเป็นไงลูก
Leonardo. Això i tu?
อ่ะถือตะกร้าให้หน่อย
No, eh? Ah, també n'ha agafat així com jo.
อย่า
He trobat més castanyes que tothom.
จริงป้าได้ไม่กี่อันหนูอะ
Jo vinc. No, té.
Això les talla per què? Perquè sembla que sigui triat, això són grans aquí. Mira, mira, eh?
He trobat una. Aquesta.
อ่ะน้องปลาหยิบได้ลูกเอาท้าย
Mira. I així.
ระวังหนีบไอเสียบไอหนามตามมือลูก
Aquest.
โยนใส่ตะกร้าเลยลูก
Mama, mira.
อันนี้คือวิธีการ
Castanya.
เก็บคาสตันเก็บเกาลัดจะได้หนามจะได้ไม่ตำมือ
Taulat en català és castanya.
Catalan és castanya.
Aquí és molt grossa.
อ้าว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  ลูก
Mami, molt grossa.
หนาม
Así fabuloso.
ป้าสิก็ใส่ถุงมือมาคนอื่นไม่ใส่มา ใช่ป่ะลูก นี่
No.
นี่นี่ นี่อีกอันนึงอยู่ใต้นั้น ให้ป้าหยิบก็ได้ลูก ป้ามีถุงมือ
Oh, castanya! No, no sé canasta. Mami. Ah! Ja he trobat.
Això, has de buscar les que són de color groc, que s'han acabat de caure.
Mama! Mama!
ไหนดูสิลูกโอ้ใหญ่นี่ใหญ่ ป้า เปิดเลยลูก ป้าปะเตรียว ใช่ การมาหาเกาลัดที่ถูกต้องต้องใส่ถุงมือมานะคะ ไม่งั้น หนามตำเต็มมือเลย โมเบปาปาตี้ล่ะ ว้าว ลูกดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้ไม่ใช่ดูตรงนี้ ค่ะ หลังจากที่เราหาเมล็ดเกาลัดเสร็จแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ที่เราไปหาไป <laughs> ไม่ใช่ เมื่อกี้ที่เราไปหา เจ้า
Papito
ปาปิตูหรือเรียกว่าตีโอนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเกาลัดไปกิน แล้วก็เอา เจ้าปาปิตูนี่แหละ เจ้าตีโอนี่แหละ เอาไปไว้ที่บ้านเราแล้วเราต้องให้อาหารเขาทุกวันจนกระทั่งวันที่ 24 เขาก็จะ ออกมาเป็นของขวัญนะคะ แล้วไว้ดูกัน
Tio, Tio, Pato,
Que tan bo si no tens més caga diners si no tens prou
Caga nou.
บายบายค่ะ ไว้เจอกัน เดี๋ยววันที่ 24 มาดูกันอีกทีว่าตีโอจะกากาจะกากาก็คือหมายถึงอื้อนะคะ จะเป็นของขวัญอะไรให้เด็กๆ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บายบายค่ะทุกคน ไว้เจอกัน Don't forget to
Like, subscribe, and the bell.
Bye.
See you soon. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
หนูแฟลหาเจอไหมเมื่อกี้ที่หนูไปเมื่อกี้ หนูอธิบายให้เพื่อนๆฟังได้ไหมว่าตีโอคืออะไร
El tió és
มิน่ะมานั่นนี่
És com un tronc que és màgic.
มันมาจิก็
Que si el piques el 24 de desembre amb la cançó Tió, tió, caga tu.
ดูดูดู
Si no en tens més, caga diners, si no en tens prou, caga un ou. I després
มีปะลูก หาอะไรเจอปะสงสัยไม่มีมั้ง
Cada forat que trobem n'hi hem d'anar.
แกหาเจอแล้วเหรอ หาเจอแล้วเหรอ No, la planta que punxa.
Jo no, jo parlo d'aquesta planta.
Pobret, ha sortit, pensava.
Ah, ja el vam trobar aquí aquesta.
ไหนเจอแล้วเหรอ อ้า
Com? Aquí.
เว้ย เจอแล้วปะปิต
És el Cirera.
ู ไม่ได้
Mira el barret de Pepito.
Pobret. Nena, m'ajudes?
แฟลอะไรนะ หนูเจออะไรครับ
En Pepito.
En Pepito.
มันปะปิตู แล้วเราจะต้องทำไงกับปะปิตูลูก เพราะ
Donar menjar.
แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากเดินให้อาหารปะปิตู
El 24 de desembre el carregarem i sortiran molts de regals.
โอ้ เกเวแล้วหนูต้องดูดีๆนะ ให้อาหารทุกวันนะ
Sí, sí.
ตอนนี้ตีโอเราก็เอากลับมาที่บ้านเราแล้วตอนนี้นูแฟร์กับเลน่าเตรียมเอาอาหารให้ตีโอเลน่าเอาอะไรให้ตีโอลูก
Mandarina.
ดูนี่หันมาหน่อย มันดารินะส่วนนูแฟร์เตรียมอะไรคะลูก
Aigua.
น้ำดื่ม เราจะให้เขาทุกวันจนกระทั่ง จนถึงวันที่ 24 เดือน Desembre
4, 24.
เดือนธันวา เดือนธันวาคม
Nena, puc fer una?
โอเค
Sí.
ดูซิว่าตีโอจะกินเยอะขนาด ไหน
Hi fiquem 4 perquè